เห็นบ้านไหนเรา
ทางสร้างไฟไม่มานะครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจมากค่ะ กองขยะไปอยู่ข้างหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
สูงเกินไปนี่ เฮ้ย น้ำสูงขนาดไหน ประมาณเท่าไหร่อะ เมตรเดียวเนี่ย ก็บงว่ามีนะ ที่ดิน ข้างบนมีอีก
ครับ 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 ก็ลงแชร์เข้าไปในกลุ่มสื่อมวลชนในเชียงราย ว่ามีเครื่องฉีดน้ำพระราชทาน ของพี่น้องเดือดร้อน ตอนนี้เขาออกไปเอาไม่ได้ ก็ใส่รถมาให้เขา บ้านที่มีน้ำมีไฟเรายินดีมาช่วยครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน สวัสดีครับ